พี่น้องมาเด้อมาเด้อพูดนะหนึ่งปลานิ่นตัวบักใหญ่เลย มามากินนำกันพี่น้องมา ไม่ได้เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อพี่น้องเด้อ พูดนะพูดนะเอ้ยบักใหญ่เลย เป็นแต่แซ่บแห้งครับ มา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 กินนำกัน ค่อยละสิไอนี่ พี่น้อง อ๋อมาเบิ่งพ่อข้าวๆก่อนพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาแซ่บแห้ง มากินนำกันเด้อ พูดละ เอ้ย ตัวบักใหญ่เลย จะแซ่บจะนัวแท้หั่นนี่ แก้วแก้วหยังนี่แก้วบักเขียเลียน
อืม
ปะโต เอาละครับ
กินเลยพี่น้องบ่บอกว่ามันทำเพลิงหรอกค่ะ
พูดนะ อืม
ไม่สมกินเลยค่ะ
สมกินแล้ว
กินแล้วค่ะต้องออกไปเฮ็ดงานค่ะ
อืม
บ่พูดพร่ำทำเพลงหรอกค่ะ
เอาละครับไปละครับ โอ้ก็ตั้งดีๆตั้งอย่างนี้เป็น
สิใส่จานเขาไม่จังไหนนะ
อืม ไปละครับสวัสดีครับ
สิเบิ่งดูค่ะ